ตอนแรกอะช่วงประมาณพวกฟันกรามอะไรพวกเนี้ยค่ะมันซ้อนกันหมดเลย แต่ตอนนี้ก็คือเรียงแล้วก็ใช้ชีวิตได้ดีขึ้นกว่าเดิม ค่ะชื่อสุทธิดาค่ะพลอยค่ะ เป็นเกี่ยวกับเรื่องฟันซ้อนกันค่ะ ใช่ค่ะไม่เรียงตัว ตอนที่เข้ามาปรึกษาจัดฟันนะคะมีปัญหาเกี่ยวกับ ตรงฟัน กรามอะค่ะมันแตกด้วยก็เลยได้รักษารากฟันก่อนที่จะจัดฟัน คุณหมอก็อธิบายเรื่อง step การจัดฟันอะไรแต่ละอย่างก็โอเคค่ะดีค่ะ ตอนที่จัดประมาณ3 ปีค่ะ เพราะว่าฟันค่อนข้างมีปัญหาเยอะมาก มันไม่ถึงกับเจ็บมากค่ะแต่แบบเป็นแบบตึงๆช่วงประมาณ2-3วันแรกในช่วงปรับเครื่องมือ เปลี่ยนแปลงไปเยอะค่ะเพราะว่าตอนแรกอะ ช่วงประมาณพวกฟันกรามอะไรพวกเนี้ยค่ะมันซ้อนกันหมดเลยแต่ตอนนี้ก็คือเรียงแล้วก็ใช้ชีวิตได้ดีขึ้นกว่าเดิม <laughs> มั่นใจกว่าเดิมค่ะแบบเรากล้ายิ้มกล้าอะไรแบบนี้ ไม่แพงนะคะเพราะว่า ตอนที่จัดอะค่ะเกินระยะ2 ปีตรงเนี้ยเราก็ไม่ได้ชำระเงินเพิ่ม ตอนแรกที่เห็นที่เนี่ยค่ะเป็นสภาพบรรยากาศคือสะอาดแล้วก็ น่าที่จะมาทำตรงนี้มากกว่า ก็ ใครที่อยากจะมาจัดฟันที่นี่นะคะแนะนำเลยค่ะเพราะว่า คุณหมอแล้วก็ พี่ๆพยาบาลนะคะน่ารักแล้วก็ ให้บริการดีมากเลยค่ะ